วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2554 นะครับกำลังขับรถไปประชุมเครือข่ายลุ่มน้ำแม่ยะแม่ปอนนะครับ ซึ่งมีการประชุมกันทุกเดือนนะครับ จะคุยเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินของชาวบ้านราษฎรที่อยู่ในเขตป่านะครับ
ได้อ่านมัธยมมานี่หัวชาวเขาทำลายป่าฝนตกก็ชาวเขาทำลายป่า น้ำนองก็ชาวเขาทำลายป่า
ผมไม่เข้าใจกันเรื่องของ วิถีชีวิตโดยบอกว่า เราอยู่ต้นน้ำทำลายป่าประมาณนั้น
Well, shifting cultivation, of course, is one of the oldest systems of natural resource use that humans have.
ชุมชนที่นี่เมื่อก่อนเขาก็ทำไร่หมุนเวียนกันนะครับ คนข้างนอกหรือว่าคนพื้นราบเขามองว่าเราทำไร่หมุนเวียนนั้นเป็นการทำลายป่า
There's a huge amount of evidence that under the right conditions, it's perfectly sustainable.
แห้งแล้งก็เจ้าเขาทำลายป่า หนาวก็เจ้าเขาทำลายป่าอันนี้ก็โยมเจ้าเขาหมด
ไม่มีสิทธิในที่ดินทำกินนะครับทำให้เวลาทำอะไรเนี่ย
As long as people's wider territory is recognized, as long as the population is relatively stable, and as long as those rights are respected by outsiders, sustainable systems can be maintained using shifting cultivation.
ที่นี่อยู่นานกว่า 200 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งอุทยาน ดอยอินทนนท์เนี่ยเข้ามาเมื่อ 2515 ครับ
ชาวเขาทำลายป่า
ได้เห็นว่าสภาพปัญหาที่ประเทศไทยเนี่ยได้เผชิญอยู่ก็คือเรื่องของ ชุมชนชนเผ่าหรือชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยอยู่อาศัยในเขตป่า ที่รัฐบาลประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์ของรัฐเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วชุมชนก็อาศัยอยู่มาที่นั่นมานานแล้วซึ่งปัญหาหลักก็คือว่าชุมชนไม่ได้มีการเข้าถึงสิทธิในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและ สิทธิในที่ดินทำกินของตัวเองนะครับ
In the end of the 1990s, we became aware of the growing conflict between these people in the hills and the lowlanders who were trying to get them to relocate out of the forests to protect watersheds. And so the argument was that people shouldn't live in the watersheds, they shouldn't practice shifting cultivation, they should be evicted. And something like 700,000 people were facing this threat of eviction according to government policy, which was being promoted by some of the NGOs.
ชาวบ้านบนดอยบุกรุกพื้นที่ข้างล่างก็ไม่พอใจก็ต่อว่าชาวบ้าน หรือว่าบางครั้งถึงขั้นปิดถนนไม่ให้ลงมาอะไรเนี่ยก็มีความขัดแย้งอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเหมือนกับจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุที่ว่าชาวบ้านไปบุกรุกพื้นที่ปุ๊บแล้วก็ เข้าไปจับกุม ดำเนินคดีนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีการ สิ้นสุดสักทีนะครับ
สมาคม Impact เนี่ยก็ได้ เห็นว่าน่าจะมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของ การสำรวจการถือครองที่ดินของชุมชนอย่างชัดเจนโดยมีมาตรฐานมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นระดับสากลที่ทำงานร่วมกัน
So we helped the people here to document sustainable customary use, initially just through mapping and then through detailed documentation of the local regulations, the local customs by which they control the way they use resources.
ในอันดับแรกเนี่ยทางโครงการได้ มีการสำรวจการถือครองที่ดินนะครับร่วมกับประชาชน ชุมชนบนวิสูงเนี่ยโดย จัดตั้งคณะกรรมการสำรวจ พื้นที่ทำกินในแต่ละหมู่บ้าน เดินสำรวจในขอบเขตการถือครองที่ดินจะเป็นนาจะเป็นสวนจะเป็นไร่จะเป็นพื้นที่สาธารณะจะเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนทั้งหมด โดยเดินสำรวจ ทุกพื้นที่นะครับ
大朋友个还哦叫，黑头里叫个看哦叫个卡哦，就个卡哦，ดูเลดูเลดูเลเลโอเลเลเลดูเลเลโอเลดูเลดูเลดูที่ตัว
แม่น้ำลำห้วยสายนี้ครับเป็นเขตแดนสำหรับที่ชาวบ้านจะกันเป็นพื้นที่ป่าชุมชนที่ใช้ประโยชน์ให้กับชาวบ้าน ดังนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาจะรู้เขาคุยกันหลายรอบคุยกันนานแล้วว่าจะขอจากที่เนี่ย
ดูเลดูเลดูที่ตัวเลที่ตัวดูเลเลโอเลโอเล ดูเลเลโอเลเลเลดูเลเลโอเลตาเตคอยนี่โซพอจอคมา
อุทยานย่อมปฏิเสธไม่ได้ว่าชุมชนเหล่านี้ได้ตั้งถิ่นฐาน ได้ใช้ชีวิตอยู่กับป่ามาก่อนที่จะเป็นอุทยานบางแห่งด้วยซ้ำ หรือบางชุมชนอาจจะเกิดมาเป็นร้อยปี
ภาระหน้าที่เนี่ยถ้าจะมอบให้ทางเจ้าที่อุทยานนะครับ เขาก็มีน้อยเขาบอกว่าสามารถที่จะดูแลทั่วทุกพื้นที่ ต่อให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีอยู่เนี่ยเดินทั่วทุกวันโดยไม่ยั้งนะครับก็สามารถที่จะไปดูแลได้ นะครับเพราะนั้นพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะดูแลรักษาตรงนี้ ปัจจุบันนะครับรัฐบาลไทยเนี่ยเปิ้ลก็เปิดโอกาสให้หมู่เฮาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลจัดการทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้
หลังจากที่มีการสำรวจเสร็จแล้ว ข้อมูลจากการสำรวจก็นำป้อนลงไปใน ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ GIS เนี่ยนะครับ แล้วแปลงออกมาเป็นแผนที่ให้ชาวบ้าน ในชุมชนมีการประชาพิจารณ์ มอง ภาพการถือครองที่ดินออกมาเป็นแผนที่ว่าจากการสำรวจทั้งหมดเนี่ย ยังมีการ ขาด ตกหล่นที่ไหนมีผิดเพี้ยนจากข้อเท็จจริงยังไง
ทั้งเจ้าที่เองหรือว่าทั้ง ผู้นำชุมชนเองรู้สึกคล้ายๆกันคือว่า จากปัญหาเดิมเนี่ยมีเยอะมากโดยเฉพาะการ บุกรุกพื้นที่หรือการไม่เข้าใจกันเนี่ย ตอนนี้ลดลงนะครับอย่างชัดเจน และบางพื้นที่บางหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เราทำโดยเฉพาะหลักเขตชัดเจนนะครับการดำเนินงานพื้นที่ต่างๆเนี่ยชัดเจนเนี่ยแผนที่ชัดเจนเนี่ย การบุกรุกพื้นที่ต่างๆเนี่ยชาวบ้านเอง หรือว่าผู้นำชุมชนเองเนี่ยดูแลพื้นที่ที่ ที่ปกครองอยู่นะแต่ละท้องที่นะง่ายขึ้นเยอะและเจ้าหน้าที่อุทยานเองเนี่ยก็ ถือว่า งานเนี่ยเบาลงเยอะนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้มีการจับกุมมีการตรวจสอบตรวจออกตรวจปราบปรามตลอดนะครับแต่ตอนนี้ก็ลดลงเยอะนะครับ
หลังจากที่โครงการพัฒนาแผนที่เข้ามาปั๊บเนี่ย เรารู้สึกว่าชุมชนที่นี่ คน ก็สบายใจขึ้นในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็ การไปทำไร่ทำนาก็รู้สึกว่าชาวบ้านก็ อุ่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการพัฒนาแผนที่นั้น เราสามารถที่เราจะชี้ได้เห็นว่า พื้นที่ของชุมชนเนี่ยเราอยู่ในแผนที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราสามารถที่จะชี้ให้เจ้าหน้าที่ หรือว่าผู้ที่ ไม่หวังดีและผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเราสามารถที่ เป็นอีกทางหนึ่งที่ จะคลี่คลายปัญหา
ผมจะขอแสดงความเห็นเรื่องของ กฎระเบียบ ของลุ่มน้ำสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า ผมเคยทำงานในลุ่มน้ำแม่แตกแม่ปอนนะครับแม่แตก สองลุ่มน้ำที่ผ่านมาเนี่ยบ่ค่อยมีความชัดเจนในรูปแบบของเครือข่าย ชัดเจนของรูปแบบของ
ครับผม สามนะครับผู้
ผู้
พัฒนา
จากนั้นมีการออกกฎระเบียบข้อบังคับของชุมชนสำหรับเป็นเครื่องมือในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนนะครับอันนี้ก็ ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยจากนั้นปีที่2นะครับปีที่2ก็ได้มี การศึกษาเรื่องขององค์ความรู้ภูมิปัญญาตามจารีตประเพณีของชนเผ่าในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเนี่ย
Kruna kruna nana kruna kru.
ครูนะ
Lu kelele sa. Kelele shomoa.
ที่นี้เราเข้าถึงป่า อนุรักษ์ของบ้านขุนแตกนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่บดป่า ดั้งเดิมมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ในพื้นที่แถวนี้ห้ามตัดไม้ห้ามล่าสัตว์ห้าม เก็บของป่าทุกชนิดยกเว้น เก็บสมุนไพรนะครับเพื่อรักษาโรคอันนี้ได้ครับ ถ้าเข้าพื้นที่แถวนี้เนี่ยจะมีป่าอุดมสมบูรณ์มาก ขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นนะ
เผ่าเดียวกัน ฟักเครือเดียวกัน สายลม แสงแดดแปรเปลี่ยน ฟักออกดอกผล แผ่นดินแคบลง คนเพิ่มขึ้น รุกรานแข่งแย่ง
ไฟเบรกหรือว่าแนวกันไฟใช่ไหมครับ
โลก
แนวกันไฟนี่ก็คือมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน
จึงร้องไห้ ญาติหญิงเอ๋ย
ตั้งแต่สมัยโบราณคือ บ้านขุนแต่เนี่ยทำไร่
ญาติชายเอ๋ย
แล้วก็ทีนี้การทำไร่เนี่ยก็ต้องมี
กลับมาร่วมกินขันโตกเดียวกันเถิด
การทำแนวกันไฟ ก็คือว่ากันไฟออกจากพื้นที่ป่า
กลับมาร่วมกินแกงฟักเขียน
ก็ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือว่า
ไก่สีขาว
มันเป็นจุดสูงสุดของหมู่บ้านแล้วก็มันเป็นเขตติดต่อของอำเภอแม่แจ่มกับอำเภอจอมทอง
กลับมาร่วมกันปลอบโยน ให้โลก หยุดร้องไห้
ที่เรามองไปทางนี้นะครับ เป็นป่าอนุรักษ์ พื้นที่ประมาณ500กว่าไร่ที่เราดูแลรักษาอยู่นะครับ
เลเล เลเปลเม เลเปลเมชอเตดูโค เลเปลเมชอเตดูโค แค่อีบา แค่อีบาอยู่พาอยู่โล แค่
ก็จะถ่ายหมดเลย เพื่อที่จะมาดูว่า เป็นพืชเฉพาะในที่นั้นๆ ในภูนิเวศนั้น เอามาทำเป็นหนังสือ เป็น หนังสือเรื่องของเกี่ยวกับความหลายทางชีวภาพ
การนำเสนอข้อมูลเรื่องของการจัดการองค์ความรู้ภูมิปัญญา ตามจารีตประเพณี ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเนี่ย จากนั้นก็ มีการส่งเสริมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของชุมชน อย่างยั่งยืนได้ยังไงในทีนี้ก็จะพยายามมุ่งเน้นในเรื่องของการ รื้อฟื้นองค์ความรู้ในการจัดการทรัพยากรที่ ตามจารีตประเพณีที่มีอยู่ในอดีต
เปิ้นฝาก ตาโลกเนี่ยเปิ้นฝากว่า โลกเขาจะอยู่ได้ โลกเขาจะบ่จม เนี่ยเขาจะต้องอยู่ร่วมกันแล้วก็เขาช่วยกับฮัสา ช่วยฮัสาสิ่งแวดล้อมถือโลกเขาจะอยู่ได้ อันนี้ หนึ่งเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยอันดับสองเนี่ยที่ทำกิน อันดับสามนี่คือที่หากินมีที่อยู่อาศัย ถ้าบ่มีที่ทำกินอยู่บ่ได้ ถ้ามีที่อยู่อาศัยที่ทำกินมันยังอยู่บ่ได้เด้อต้องมีที่หากินผมเชื่อว่า ทั่วประเทศเนี่ยคนบนดอยเนี่ยถ้าย่าอย่างอีกุตี้กุตี้เนี่ย ก็ป่าของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติของมัน มันเปลี่ยนแปลงกันโดย เพราะบ้านมันอยู่ที่นี่ แต่เขาต้องไปกล่าวขึ้นมานะแต่ถ้าบอกไปกล่าวขึ้นมามันก็ อันนี้กลายเป็นคนบ่ต้องการนะมีมาก มาอีไปได้ที่25 ปีนี่ไม่มาอีไปได้นะ คืออันดับหนึ่ง
จากการดำเนินงานของการส่งเสริมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทางสมาคมอิมเปกเห็นว่า ชนเผ่า มีความ เข้าใจในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนมากขึ้นนะครับโดยแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมี วิธีการในการจัดการทรัพยากรที่มีความชัดเจนและมีระบบ โดยอิง ทั้งองค์ความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมกับ วิธีการสมัยใหม่นะครับโดย อย่างกรณีความเชื่อตามจารีตประเพณีของชุมชนในอดีตเนี่ยไม่ได้ออกมาเป็นระเบียบข้อบังคับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในแต่ละหมู่บ้านก็จะมีการผสมผสานระหว่างความเชื่อกับระเบียบข้อบังคับสมัยใหม่เขียนออกมา
I think the most positive thing that they've been able to achieve, apart from the mobilization of the communities, is that they've been able to engage in a direct dialogue with the government authorities in these national parks, where there was a policy of exclusion, where there was really quite nasty conflict between lowlanders and highlanders, and that's been stabilized. The land use systems have stabilized, people have developed their own regulations, and those are respected now by the authorities.
ผมเชื่อได้ว่าการจัดการอุทยานชาติจะต้องจัดการร่วมกับชุมชน วันนี้เราคงปฏิเสธชุมชนไม่ได้แล้วครับว่าชุมชนนั้นมีส่วนสำคัญในการดูแลรักษาทรัพยากร ราษฎรที่อยู่ใกล้ชุมชน ใกล้หมู่บ้าน ใกล้ป่า จะเป็นกำลังสำคัญ เพียงแต่ว่าจะต้องสร้างความเข้าใจ สร้างความให้เขาเห็นความสำคัญ ให้ความตระหนักถึงว่า ป่าไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวของเขาเองครับ
ให้หน่วยงานที่รับรู้เนี่ยมาสนับสนุนต่างๆที่เราขาดอยู่นะครับ อาจจะเป็นปัจจัยต่างๆนะครับ เพราะชุมชนบางพื้นที่ก็ยังขาดอะไร อีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่กันดารนะครับเนาะอาจจะบริจาคของอาจจะเป็นรางวัลให้กับชุมชนนั้นๆที่เคย ร่วมกันนะครับ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เนี่ยครับ
โครงการนี้น่าจะผลักดันไปถึง หน่วยงาน ที่ใกล้ตัวเราก็คือว่าหน่วยงาน เทศบาลเข้าในสภาของ เทศบาลเพื่อที่รับรองใน พื้นที่ของพี่น้องที่อยู่ในเขตป่าที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลเนี่ยเข้ามาบรรจุในของ สภาเทศบาล เพื่อที่รับรองในพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับเพื่อที่ พี่น้องชาวบ้าน จะมีความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ
Yeah, there are long-term studies which show, for example, in Akha areas of northern Thailand, that because of government policies, they've not only been restricted to too small an area, they've almost become landless, but also their livelihoods have worsened, they're more impoverished, there's more outmigration, there's more problems of drugs and crisis in the community because people are so poor and destitute. So the policy context is a very critical determinant of whether the shifting cultivation is successful or not.
ประชาชนก็ตามหรือ ทุกๆส่วนเนี่ยในเมื่อเห็นข้อจำกัดเรื่องของกฎหมายที่บางมาตราเนี่ยที่ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงอยู่ขัดแย้งกับ รัฐธรรมนูญก็ตามขัดแย้งกับอนุสัญญาว่าด้วย ความหลากหลายชีวภาพหรือข้อตกลงระหว่างประเทศก็ตามเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขก็ต้อง นำเสนอให้กับรัฐบาลหรือรัฐบาลจะต้องให้ความสนใจเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายในบางฉบับบางข้อ บางมาตราที่ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงอันนี้ คิดว่าจะต้องแก้ไขถ้าตราบใดที่รัฐบาลไม่มีการแก้ไขผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาในประเทศไทยในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติกับ ข้อเท็จจริงของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะไม่ได้รับการแก้ไขปัญหานะครับ